YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือการเสริมทีมในตำแหน่งกองหลัง โดยเป็นทางบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันนะครับ รายงานเข้ามาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูฟอร์มการเล่นของนิโก้ชลอตเตอร์เบกกองหลังร่างโยงของดอร์ทมุนด์และก็ถูกเพิ่มเข้ามาในลิสต์ที่สโมสรกำลังจะเสริมทีมในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก แล้วซึ่งการเพิ่มชลอตเตอร์เบกเข้ามาในลิสต์ครั้งนี้ครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวน่ะเป็นกองหลังถนัดเท้าซ้าย และก็ยืนทางเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ แถมก็ยังสามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้อีกด้วย ซึ่งสโมสรมองว่าอาจต้องมีการเพิ่มความแข็งแกร่งในจุดนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามสภาพร่างกายของทางลิซันโดรมาร์ติเนสกองหลังตัวหลัก จะเป็นตัวตัดสินว่าทีมต้องซื้อเซนเตอร์เท้าซ้ายเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่ เพราะว่ารูเบนอาโมริมเนี่ยยังคงยกให้ทางลีชาเป็นเซนเตอร์ทางซ้ายตัวหลัก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็กำลังจะกลับมาลงสนามเต็มรูปแบบอีกครั้ง หลังเจ็บหายหน้าไปนานถึง แปด เดือนเต็มๆ โดยคาดว่าเกมลีกนัดต่อไปที่จะเปิดบ้านพบกับทางเอเวอร์ตันนะครับ ทางลีชาเนี่ยจะกลับมาสู่ทีมแล้ว ไปกันที่รายงานของทางมุนโดเดปอร์ติโวสื่อดังของสเปนนะครับ กับข่าวลือที่กลับมาอีกครั้งระหว่างคาบี้เกรากองกลางพรสวรรค์สูงจากบาเลนเซียกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทัพผีแดงเรามาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็อาจจะรวมถึงตลาดมกราคมช่วงต้นปีด้วย ล่าสุดนะครับสื่อของสเปนเจ้าดังกล่าวระบุมาว่าผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจคาบี้เกราแดนกลางตัวเก่งวัย ยี่สิบสอง ปีของบาเลนเซีย และก็มุ่งมั่นที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ที่เป็นตลาดใหญ่ โดยสโมสรนะครับก็มีแผนจะเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันการถูกแย่งตัว โดยอาร์เซนอลและก็แอตเลติโกมาดริด สองทีมดังที่ก็ต่างจับตาดูมิดฟิลด์รายนี้อยู่เช่นกันและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับก็ค่อนข้างมั่นใจที่จะปิดดีลแข้งรายนี้ได้ เพราะด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่สู้ดีนักของบาเลนเซียณตอนนี้ บวกกับปัญหาต่างๆภายในมากมาย ดังนั้นครับ การจะขายดาวรุ่งตัวเก่งอย่างคาบี้เกราออกไปก็อาจจะส่งผลกระทบด้านบวกต่อทีมพวกเขามากขึ้น โดยเฉพาะความคล่องตัวทางด้านการเงินนั่นเองครับ ทั้งนี้สำหรับคาบี้เกรานะครับที่ถึงแม้ว่าบาเลนเซียจะเคยตั้งค่าฉีกสัญญาไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่ก็เชื่อว่าทางไอ้ค้างคาวนะก็จะปล่อยออกมาในราคาที่สมเหตุสมผลหลังจบซีซั่นนี้ครับ ไปต่อกันที่ดีลกับคาร์ลอส บาเลบาดันกลางตัวเก่งจากไบรตันนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเบนจาคอบส์เพิ่งจะเผยผ่านทาง The United Stand กับความคืบหน้าในดีลนี้มาล่าสุด และก็ต้องบอกว่ามีลุ้นขึ้นเป็นอย่างมากเลยละครับ โดยที่เหยี่ยวข่าวรายนี้ครับยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จัดการเตรียมงานทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับการย้ายทีมของคาร์ลอส บาเลบาในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก และตอนนี้สโมสรก็ได้รับความเห็นชอบจากตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน จากการพูดคุยกันมาโดยตลอด และชื่อของคาร์ลอส บาเลบาก็ถือว่าอยู่ในแผนต้นๆของสโมสรที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดอีกด้วยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชาอดีตตำนานนักเตะและก็โค้ชของทีมนะครับโดยล่าสุดนะโซชาได้ไปออกรายการชื่อดังอย่าง The Overlap ทาง Sky Sports ด้วยก็มีพิธีกรที่เป็นเหล่าอดีตเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนทั้งรอยคีน แกรี่เนวิล และก็พอลสโค โดยที่โซชาครับก็ถูกสอบถามถึงระบบการเล่น สาม สี่ สาม ของรูเบน อาโมริมณเวลานี้ ว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างที่กุนซือโปรตุเกสนำมาติดตั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจากความเห็นของโซชานะครับเขาก็ยอมรับเลยว่าระบบ สาม สี่ สาม นี่แหละ หากว่าถูกติดตั้งได้อย่างลงตัวก็จะเป็นระบบที่ทีมคู่แข่งกลัวที่ต้องเผชิญหน้ามากๆโดยโอเลกุน่าโซชานะครับได้ให้ความเห็นมาว่า ระบบการเล่น สาม สี่ สาม เป็นระบบที่เล่นด้วยยากมากๆ หากว่าทีมฝั่งตรงข้ามทำได้ดีมากจริงๆ ยิ่งถ้าคุณพยายามเพรสสูงมันก็ยิ่งลำบากเลย คุณแทบจะต้องตามประกบตัวต่อตัว ไล่ตามทุกการเคลื่อนที่ทุกจังหวะการวิ่ง และถึงอย่างนั้นมันก็ยังยากอยู่ดี หากว่าคุณทำได้นะระบบนี้จะดูสุดยอดมาก แต่มันก็มีเงื่อนไขก็คือต้องมีคู่แข่งที่กล้าเพรสคุณด้วย ถึงจะเห็นประสิทธิภาพจริงๆ คุณเห็นได้กับแมนยูไนเต็ดณตอนนี้ พวกเขาเนี่ยมักจะชนะมากกว่าเวลาได้ครองบอลประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็น หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นครับโซชาก็ได้พูดถึงเจดอนซันโชกับเหตุผลที่ดาวเตะรายนี้ถึงไปไม่รอดกับแมนยูไนเต็ดแถมก็ยังเป็นดีลนักเตะในยุคของเขาที่แฟนๆหลายคนต่างคาดหวังไว้มากด้วย ซึ่งโซชาครับได้กล่าวว่า ในตอนนั้นเราต้องการจะยกระดับทีมขึ้นอีกขั้นหนึ่งไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงแนวทางนะ แต่แค่อยากจะเพิ่มความหลากหลายในเกมรุก เราต้องการนักเตะที่สามารถจะเจาะแนวรับคู่แข่งได้ และเจดอนซันโชมีทักษะ มีการเชื่อมเกมและก็การเล่นบอลสั้นที่ดีในกรอบเขตโทษ ซึ่งตอบโจทย์เรามากๆ แต่เขาในโชคร้ายมากนะ ตอนก่อนจะย้ายมา เขาไปพักร้อนปกตินี่แหละ แล้วเกิดการติดเชื้อในหู ต้องเข้าโรงพยาบาล และก็ไม่สามารถลงซ้อมได้ในช่วง สิบ วันแรก ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย และในช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นั่น ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเขาอย่างเต็มที่เลย เพราะพอเขาเริ่มกลับมาฟอร์มดีขึ้น ผมก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้ว จากนั้นครับทางโอเลกุนาโซชาก็ได้ปิดท้ายด้วยการยอมรับว่าเขารู้สึกแปลกใจมากๆที่สโมสรเลือกจะปล่อยแข้งลูกหม้อที่มี ดี เอ็น เอ แมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกจากทีมแบบง่ายๆซึ่งเรื่องนี้ครับทางโซชาได้กล่าวว่า ผมประหลาดใจมากทุกสโมสรเนี่ยต้องการนักเตะที่เติบโตมากับทีมและก็เข้าใจความเป็นมาของสโมสรและกับในตอนนี้เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในอิตาลีว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งและเขาเองก็มีบุคลิกแบบที่ทุกสโมสรกำลังต้องการ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราเดกวิทเทคผู้รักษาประตูดาวรุ่งฝีมือดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับที่ปัจจุบันเล่นแบบยืมตัวกับทางสโมสรบริสตอลซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ด้วยทางวิทเทคครับที่หน่วยก้านดีมากสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรแถมยังถูกยกย่องมาในเรื่องความสามารถอยู่พอสมควรนั้นยอมรับครับว่าเขาดีใจมากที่ยังมีคนจากสโมสรเข้ามาตามเช็คฟอร์มเข้ามาพูดคุยกับเขาอย่างต่อเนื่องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ากับสโมสรอยู่อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวก็ขออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเพราะโอกาสมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนและเส้นทางของเขาอาจจะเป็นเส้นทางอื่นก็ได้ถึงแม้ว่าเขาเองจะยืนยันว่าเขาอยากจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามซึ่งต่อเรื่องนี้ครับราเดกวิทเทคได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับโค้ชผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เป็นประจำเขาเคยมาที่นี่เพื่อดูผลงานของผมและผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับพวกเขาด้วยผมรู้ว่าพวกเขายังคงเฝ้าดูผมอยู่และผมก็ซาบซึ้งมากที่ผมไม่ใช่คนที่ถูกลืมในสโมสรหรืออะไรแบบนั้นเลยแน่นอนว่าความฝันระยะยาวของผมคือการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสักวันหนึ่งแต่ผมก็เป็นคนที่มองโลกแห่งความเป็นจริงผมรู้ว่าเส้นทางอาชีพของผมเนี่ยอาจจะพาไปทิศทางต่างออกไปได้ เราจะได้เห็นกันว่าซัมเมอร์หน้าจะมีอะไรดีที่สุดสำหรับผมรออยู่หรือเปล่าและผมเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับสตาฟโค้ชของสโมสรมันมีความหมายมากที่รู้ว่าสโมสรยังคงจับตาดูผมอยู่และผมไม่ใช่นักเตะที่ถูกลืม มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเซคูโกเน่อีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมนะครับที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นช่วยทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมนัดก่อนล่าสุดครับมีรายงานจากทางคริสโตเฟอร์มิเชลนักข่าวคนดังระบุมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยปฏิเสธที่จะปล่อยยืมแข้งแดนกลางวัย สิบเก้า ปีรายนี้มาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมาแต่กับตลาดมกราคมนี้ครับทางทัพผีแดงของเราน่ะได้วางแผนจะปล่อยยืมเซคูโกเน่แล้วเพื่อให้ตัวนักเตะได้ซึมซับกับการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่และก็เป็นการเติมเต็มประสบการณ์เกมระดับสูงของเจ้าตัวด้วยก่อนที่จะกลับมารับการประเมินจากสโมสรโดยณตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาสโมสรที่เหมาะสมให้กับเจ้าตัวอยู่นั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ